ปัจจุบันคงไม่มีใครกล้าปฏิเสธว่าการศึกษาเป็นหัวใจของการพัฒนาและแข่งขันของทุกประเทศ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบัน การแข่งขันของนานาประเทศขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถของประชากร โดยผลสรุปของระบบการศึกษาไทยที่ผ่านมาคือ ใช้เวลาเรียนมาก เรียนรู้ได้น้อย และมีประชากรอีกจำนวนมากที่ยังขาดโอกาสทางการศึกษา ด้วยเหตุผลต่างๆมากมาย ซึ่งผู้ขาดโอกาสทางการศึกษาเหล่านี้เป็นประชากรวัยแรงงานที่ด้อยโอกาส เยาวชนที่ออกจากโรงเรียนกลางคัน หรือจบประถมศึกษาแล้วไม่มีโอกาสศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น
การศึกษาก็คือทำให้เราอยู่ในร่วมในสังคมได้ในทุกระดับอะจ้ะ
ถ้าเราไม่มีความรู้นี่เราจะล้าหลังแล้วไม่ทันสมัยเหมือนเขาเลยแหละ
ความรู้เราจะต้องมีทันสมัยอยู่เสมอ พอเขาพูดอะไรมาเราสามารถตอบคำถามเขาได้ทุกอย่าง รู้เรื่องดีทุกอย่างค่ะ
สำนักงานกศน.ตระหนักถึงความสำคัญของความเสมอภาคทางการศึกษา ที่คนไทยทุกคนพึงได้รับอย่างเท่าเทียม ผู้ที่ด้อย พลาด และขาดโอกาสทางการศึกษา ต้องได้รับการดูแลโดยการกระจายโอกาสทางการศึกษา ให้พวกเขาเหล่านี้เข้าถึงบริการของภาครัฐได้อย่างทั่วถึง อันเป็นภารกิจหลักของสำนักงานกศน.ในการยกระดับการศึกษาประชาชน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้สู่การทำงานแบบบูรณาการ และยกระดับคุณภาพการศึกษาของประชากรส่วนใหญ่ของชาติ ให้ทัดเทียมนานาอารยประเทศ รวมทั้งการเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน โดยการนำความรู้และประสบการณ์จากการทำงาน มาประเมินค่าด้วยการเทียบระดับการศึกษา
ยังมีบุคคลจำนวนหนึ่งนะคะที่ที่มีอาชีพมีงานทำเขายังไม่จบระดับของการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือม.ปลาย เรามีการศึกษารูปแบบหนึ่งที่เรียกว่าการศึกษาตามอัธยาศัย ซึ่งการศึกษาตามอัธยาศัยเนี่ยคนสามารถเรียนรู้ได้ตามที่ตนเองสนใจ หรือว่าในการประกอบอาชีพก็เกิดความรู้เกิดประสบการณ์ถือเป็นองค์ความรู้ โครงการนี้ก็เกิดขึ้นเพื่อที่จะให้โอกาสกับคนที่ทำงานแล้วนะคะได้เข้าสู่ระบบการศึกษาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
นอกจากนี้ผู้เข้าเทียบระดับการศึกษาในระดับสูงสุดของการศึกษาขั้นพื้นฐาน ยังต้องมีคุณสมบัติเฉพาะตัวที่นอกเหนือจากที่กำหนด อาทิ มีศักยภาพและความตั้งใจสูง มีเป้าหมายชัดเจนในการมุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตต่อตนเองและสังคม กอบกับความสามารถในการเรียนรู้ที่จะนำไปเชื่อมโยงระหว่างการศึกษากับการทำงาน โดยมีเนื้อหาสาระการเรียนรู้ครอบคลุม สี่ โมดูล เก้า รายวิชา ดังนี้ โมดูล หนึ่ง เครื่องมือสร้างความรู้สู่ความสำเร็จ ประกอบด้วย วิชาการใช้คอมพิวเตอร์ วิชาคณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวัน วิชาการบริหารธุรกิจ เอส เอ็ม อี โมดูล สอง พัฒนาองค์กรชุมชนเข้มแข็ง ประกอบด้วย วิชาระบอบประชาธิปไตย วิชาการบริหารจัดการชุมชน โมดูล สาม การสื่อสาร ประกอบด้วย วิชาการสนทนาภาษาอังกฤษ ภาษาจีน วิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร และโมดูล สี่ วิจัยชุมชนและทั่วไป ประกอบด้วย วิชาการวิจัยชุมชน วิชาการจัดการอาหารเพื่อครอบครัวและชุมชน ซึ่งกระบวนการเทียบระดับการศึกษาในระดับสูงสุดของการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประกอบด้วยการแนะแนวและการวางแผนการเรียนรู้ ร่วมกับครูที่ปรึกษา ประเมินผลเป็นรายวิชา ภาคทฤษฎี ประเมินด้วยแบบทดสอบความรู้ร้อยละเจ็ดสิบ ภาคประสบการณ์ ประเมินด้วยการปฏิบัติจริง สัมภาษณ์ และหรือแฟ้มประมวลประสบการณ์ร้อยละสามสิบ เกณฑ์การผ่านการประเมินแต่ละรายวิชา คือได้คะแนนภาคทฤษฎีและภาคประสบการณ์รวมกัน ไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบ ดังนั้นช่องทางนี้จึงเป็นประโยชน์อย่างอเนกอนันต์สำหรับผู้ที่พลาดโอกาสในวัยเด็ก ได้เข้าถึงโอกาสทางการศึกษาอีกครั้งหนึ่ง
ตัดสินใจเข้าร่วมเลย เพราะว่ามีความรู้สึกว่าพอจบม หก ได้ในระยะเวลาสั้นๆ และเราก็สามารถทำงานได้ด้วย โดยไม่เสียงาน จึงได้เข้าร่วมโครงการนี้โดยไม่รออะไรเลยค่ะ
มีความปรารถนาว่าจะ ยกระดับการศึกษาของตัวเอง
ก็อยากได้วุฒินะคะ แล้วก็ อยากปรับความรู้ของตัวเองขึ้นไป ให้มากกว่านี้ค่ะ ก็ดีใจค่ะที่มีโครงการนี้ทำให้เรามีวุฒิการศึกษาที่สูงขึ้นนะคะ
เราจัดแบ่งเวลาได้อย่างเป็นสัดส่วน สามารถเรียนได้ทำงานได้
สำหรับโครงการม หก ในระยะแปดเดือนเนี่ยก็ไม่กระทบนะเพราะว่า เราสามารถประกอบธุรกิจของเราไปได้ตามตามปกติ
เราสามารถเจียดเวลาได้ เพราะเรามีศูนย์การเรียนกศนที่ใกล้บ้านค่ะ ก็สามารถไปเรียนได้ไม่ต้องเดินทางไกล
หลังจากเมื่อก่อนนี้พูดภาษาอังกฤษไม่เป็นนะคะ เราพูดได้อะค่ะ หลังจากที่เราจบมาแล้ว ได้ใช้ในชีวิตจริงๆค่ะ
ก็วิชาที่ได้มาก็การ คณิตศาสตร์การคำนวณการบริหารธุรกิจ เอส เอ็ม อี เงี้ยก็ได้นำมาใช้กับการบริหารธุรกิจเพิ่มเติมได้ มองธุรกิจให้ก้าวไปข้างหน้าได้อีก
ได้นำความรู้มา สอนลูกน้องค่ะ ได้เรียนรู้ค่ะ ได้เรียนรู้ ถึงขั้นตอนในการทำงานอะไรหลายๆอย่างค่ะ
การเทียบระดับการศึกษาในระดับสูงสุดของการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นช่องทางที่สร้างและเสริมความรู้ความสามารถ ตลอดจนสร้างคุณค่าให้แก่ประชาชน เพื่อสร้างจุดยืนที่สง่างามในสังคม ด้วยการเรียนรู้ตลอดชีวิต จากประสบการณ์การทำงาน และทักษะที่หลากหลาย ที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับตนเองและสังคมได้อย่างสร้างสรรค์ สนองตอบการขยายตลาดแรงงานอาเซียนในอนาคตต่อไป
โครงการนี้ไม่ได้ยากอย่างที่หลายๆคนคิดนะคะเพียงแต่ขอให้ท่านเนี่ยมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจและมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าท่านเนี่ยมีความต้องการที่อยากจะได้ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานท่านสามารถเข้าสู่โครงการนี้ได้ค่ะขอเชิญชวนแล้วก็ยินดีต้อนรับนะคะ
เทียบระดับการศึกษาในระดับสูงสุดของการศึกษาขั้นพื้นฐาน สะพานเชื่อมโอกาสทางการศึกษาของคนไทย